สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้ว คลิปนี้ทุกคนค่ะเนื่องจากวันนี้เรารู้สึกว่ากะโหลกมันแตกดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาเล่นที่กะโหลก โดยใช้สูตรเดิมก็คือติดเทอร์โบ ห้องกะโหลกติดเทอร์โบคือแตกดีมากๆ มีโอกาสที่ Y แถว 2 กับแถว 3 จะเข้าแบบบ่อยมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะอัดคลิปให้ดูนะคะ สรุปตอนอัดคลิปไม่มาฮาเลยนะ <laughs> แถว 2 กับแถว 3 นะทุกคน ดูเห็นไหมเห็นไหม Y มันเข้าดีมาก เล่นแบบ เล่นได้เรื่อยๆอ่ะ นี่เราเล่น bet 5 บาทนะคะ มีตังอยู่ 500 เดี๋ยวมาดูกันว่า จะแตกหรือไม่ อุ้ยช็อตนี้ โอ้โห เห็นไหม Y แถว 2 กับแถว 3 คืองานดีมากๆ เกือบได้ free game แต่ไม่ได้นะ <laughs> ไปต่อเลยค่ะ มาดูกัน มาไหม มาไหม ไปต่อกันเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เราใส่เทอร์โบนะทุกคน มีโอกาสที่ free game จะเข้าเนาะ ไปค่ะ ใครที่แบบเบื่อห้องอื่นๆแล้วอยากให้มาลองกะโหลกดู จริงเวลาแตกทีนึงก็ค่อนข้างแบบเยอะ แล้วกะโหลกเป็นห้องที่แบบยื้อชีวิตนะคะ แบบเงินใกล้ๆจะหมดแล้วเนี่ยจะช่วยให้เราแบบฟื้นคืนชีพหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ ที่เราเข้ามากะโหลกเวลาเรางบน้อยๆเนาะ ไปต่อเลยค่ะ เฮ้ย เอาหน่อยลูกพี่ ใครที่งบน้อยๆก็เล่น bet 1 บาท 2 บาทก็มีโอกาสที่จะแตกเช่นกันนะคะ มาครับ แต่กะโหลกนี่ไม่ค่อยอยากแนะนำให้เล่นแบบ bet 10อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าบางทีแบบ free game bet 10ยังได้น้อยกว่า bet 3อีกอะ <laughs> สวยงาม ไปต่อ ไปเลยครับ อยากได้ free game สักทีหนึ่งเนาะ มันมีสูตรที่เราทำไว้เนาะ สูตรนะคะ การันตี free game นะคะ ก็คือ auto เทอร์โบ 10 30 แล้วก็ 50 นะคะ free game มีโอกาสมาแน่นอน โอ้ นี่ไงมาเลยนะคะ อันนี้คือเทอร์โบอย่างเดียวนะ สูตรนี้คือเทอร์โบอย่างเดียว แล้วก็กดเรื่อยๆ สำหรับคนที่ชอบกดเอง มาดูกันว่า free game bet 5 บาทเราจะได้เท่าไหร่ทุกคน อย่าเกลือก็พอ ฟรีในฟรีไปเลย ฟรีในฟรีไปเลย ยัง คือกูไม่กลัวอะไรกลัวเกลือนี่แหละ อย่าเกลือก็พอ อย่าเกลือก็พอ มาก่อนลูก มาก่อนลูก ตอนนี้นะคะเพิ่งคูณ3เองนะคะเหลืออีก5ที หวังว่าจะมีช็อตใหญ่ๆมาช่วยนะคะ มาช่วยชีวิตนะคะ ช็อตใหญ่ๆมาช่วยนะคะ มาช่วยนะคะ มาช่วยค่ะช็อตใหญ่ๆมาช่วยค่ะ มาช่วยค่ะ เอ้ยเอาใหญ่กว่านี้หน่อย สวยงามได้มาที่238นะคะเหลืออีก4ที แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าอีก4ทีเนี่ยมันจะให้เราไหม พอเวลามันเข้าแบบ big win แล้วอะ แล้วมันก็ชอบไม่ให้เราไง อย่างนี้คุยกันรู้เรื่อง เหลืออีก2ทีค่ะ โอ้โหเหลืออีก1ที ฟรีในฟรีไปเลย อุ้ยฟรีในฟรีไปเลยทีเดียว โอ้โหไม่ให้นะคะก็ได้มาที่244บาทนะคะก็ถือว่าเกลือเพราะว่า ถ้าซื้อใช่ไหมเบ็ด5บาทจะอยู่ที่375เป็น5บาทห้องอื่นนะแต่ห้องนี้มันซื้อฟรีไม่ได้ แต่ก็ยังถือว่ามันให้เนาะฟรีเกมนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ บอกเลยว่าเล่นเพลินๆได้เลยสำหรับกระโหลก ต่อเลย มาดูกัน ตอนนี้คือ ไปเรื่อยๆต้องติดเทอร์โบนะทุกคนเราบอกเลยว่าติดเทอร์โบใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริง กับได้ฟรีอีกรอบ เห็นไหม วายนะคะชอบมาแถว2กับแถว3มากๆนี่ค่ะอุ้ยฟรีเกมมาอีกแล้วโหเข้าฟรีเกม2รอบไปเลยจ้า เอาดิ กะโหลกวันนี้นะคะของเขาดีจริงๆวันนี้ไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเล่นๆถ้าอย่าพูดไปเดี๋ยวแม่งเกลือ <laughs> ชมแม่งปุ๊บแม่งเกลือฮาเลยนะ อย่า มันต้องอย่างนี้ฟรีในฟรีไปเลยฟรีในฟรีไปเลย ในฟรีไปเลยในฟรีไปเลยในฟรี เกือบฟรีในฟรีนะคะคูณ6แล้วเหลืออีก7ครั้งนะคะ แจกหน่อยแจกหน่อย ฟรีมาบ่อยนะ อย่าหาย ลูกพี่อย่าหาย อย่าหาย เอ้ย โอ้โห ไม่เรียงว่ะเลย2ทีทุกคน เหลืออีก2ที เอาหน่อย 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 คิงมาลูกแถวหนึ่ง โอ้โห นะคะ เหลืออีก1ทีค่ะ มาลุ้นกัน ทีสุดท้ายจะให้ไหม ฮึบ ไม่ให้นะคะ ก็ได้มาที่ 208 บาทในรอบนี้นะคะ โอ้โห ได้ฟรีเกมถึง2ครั้งเลยอ่ะทุกคน เล่นให้ดูนะคะว่าเทอร์โบการติดเทอร์โบห้องกะโหลก เป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆ เราชอบมาก แล้วแบบฟรีเกมเข้าดีด้วย ถ้าใครที่แบบไม่ชอบกดเองก็สามารถกด auto ได้นะคะ สวย auto นะคะ 10 30 50 แล้วก็ 80 นะ ถ้าจะกด auto เนาะ ไป ฟรีเกม3รอบไปเลยไหมนะคะ <laughs> อันนี้เริ่มมีความโลภ ฟรีเกม3รอบ เริ่มมีความโลภจ้า มาเลย ตอนนี้ก็ไปกันแบบเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ ไม่เรียงนะช็อตนี้ วันนี้ฟรีเขาเข้าดีจริงๆเลยนะคะ สำหรับกะโหลก เห็นไหม วายแถว เราชอบวายแถว2แถว3มากเลยอะ เราว่ามันเข้าดีมากเลยอะ ต่อไปเลยจ้า ถ้าฟรีเกมเข้าอีกรอบนึงต้องแต่งหนักๆแล้วนะ เบ็ด5บาทเลยนะ เบ็ด5บาทเลย อ่ะ หรือว่าถ้าใครที่ได้แล้วก็ถ้าได้ถึงถอนแล้วนะ ก็ควรไปถอนนะทุกคน ไม่ต้องเล่นต่อนะคะ ควรไปถอนก่อนถ้าถึงถอนกันแล้ว บางคนเห็นมันเข้าดีนะคะ ต่ออีกสักนิดสรุปแม่งดูดกลับคืนหมดเลยจ้า เรียบร้อย <laughs> มันมีความร้ายอยู่ในตัวนะคะ สำหรับกะโหลก ถ้าเราไปโลภอ่ะ ต่อเลยค่ะ ตามล่าฟรีเกมครั้งที่3 ดูซิว่าเขาจะให้เราหรือไม่นะคะ ยังไม่มานะคะ เอ้ย ยังดึงเชิงเราไว้อยู่ เอ้ย มาแล้ว ครั้งที่3 โอ้โห วันนี้นะคะ free game เข้าแบบดีมาก แต่ว่าปกติถ้าใส่เทอร์โบ free game มันก็จะเข้าดีนะทุกคน ลองใส่โบกันดู เข้าดีแล้วต้องจ่ายด้วย ต้องจ่ายด้วย <laughs> เข้าดีอย่างเดียวไม่ได้นะ เข้าดีอย่างเดียวไม่ได้นะ จ่ายพี่ด้วย ต้องลุ้นทุกช็อต มาแล้ว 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 เอ โอ้โห ถ้าเอมานะบันเทิงอะ บอกเลย อ่ะ มาเหลืออีก5ที มาแล้ว มาแล้ว เอาจริง เอาจริง รอบนี้ เอาจริงครับ กีตาร์ โอ้โห ถ้ากีตาร์มานะ แม่เจ้า โอ้โห รอบนี้เอาจริงไว้ทุกคน เหลืออีก5ทีนะคะ อย่าเกลือก็พออีก5ทีอ่ะ ให้พี่หน่อย ฮึบ มันต้องอย่างนั้นแหละลูก โอ้โห แต่ไม่เรียงว่ะ เหลืออีก2ทีครับ เอาหน่อย เอาหน่อย สวย ช็อตนี้แหละ สวย 10ยังกักไว้อยู่นะคะ ที่สุดท้ายค่ะ มาดู โอ้โห ที่สุดท้ายนี่แม่งเข้ายากจริงๆเนาะ โอเค ได้มา 538 บาทค่ะ ทุกคนค่ะ ได้มา3รอบรวมๆกันเป็นพันแล้วนะ ก็ถือว่างานดีขึ้นมา 1,200 แล้วนะ ใครจากเมื่อกี้เรามีมา 500 เนี่ย ได้มา 700 แล้ว จริงๆ ถ้าใครได้แบบนี้แล้วก็คือถอนเลยเลิกได้เลยนะคะ โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มาเล่นโลมาให้ เอ้ย ไม่ใช่โลมา <laughs> กะโหลก ไม่ใช่โลมา โอ้โห มาเล่นกะโหลกให้ดูนะคะ ก็เข้ามาถึงใส่เทอร์โบก่อนเลย แล้วก็จะเล่น bet ไหนก็เลือก bet เอาเลยตามใจชอบ แต่ต้องใส่เทอร์โบนะคะ มีโอกาสที่จะเข้า free game ค่อนข้างสูงมากๆเนาะ ก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เข้าฟรี 3 รอบให้ดูเลย โอเคค่ะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ